ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยผู้ที่อ่อนล้า แบกภาระหนักกับกฎเกณฑ์ความชอบธรรมโอ้จง มา หา พระเยซู ผู้ที่เป็นไทยผู้มีความหวัง มีชีวิตใหม่กับความจริงที่สวยงามชีวิตใน เสรีภาพ มองดูพระเยซูผู้เป็นขึ้นนั้นทรงหลุดพ้นกฎแห่งความตายวันที่พระองค์เสด็จมาเมื่อนั้นเราจะเป็นขึ้นเหมือนพระองค์ แอบภาระ หายหมดไป จากหนักก็เป็นเบา ก็เพราะพระผู้ไทยจากเศร้าเป็นความยินดี ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยผู้ที่อ่อนล้า แบกภาระหนักกับกฎเกณฑ์ความชอบธรรมโอ้จง มา หา พระเยซู ผู้ที่เป็นไทยผู้มีความหวัง มีชีวิตใหม่กับความจริงที่สวยงามชีวิตใน เสรีภาพ มองดูพระเยซูผู้เป็นขึ้นนั้นทรงหลุดพ้นกฎแห่งความตายวันที่พระองค์เสด็จมาเมื่อนั้นเราจะเป็นขึ้นเหมือนพระองค์ แบกภาระ หายหมดไป จากหนัก ก็เป็นเบา ก็เพราะพระผู้ไทย จากเศร้าเป็นความยินดี มองดูพระเยซูผู้เป็นขึ้นนั้นทรงหลุดพ้นกฎแห่งความตาย วันที่พระองค์เสด็จมาเมื่อนั้นเราจะเป็นขึ้นเหมือนพระองค์ มองดูพระเยซูผู้เป็นขึ้นนั้นทรงหลุดพ้นกฎแห่งความตาย วันที่พระองค์เสด็จมาเมื่อนั้นเราจะเป็นขึ้นเหมือนพระองค์ แบกภาระ หายหมดไป จากหนัก ก็เป็นเบา ก็เพราะพระผู้ไถ่ จากเศร้าเป็นความยินดี โอ้พระเยซู เราสรรเสริญพระองค์ ความหวังใจที่มี จะติดตามพระองค์ตลอดไป ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยผู้ที่อ่อนล้า แบกภาระหนักกับกฎเกณฑ์ความชอบธรรมโอ้จง มา หา พระเยซู
เอเมนครับสรรเสริญขอบคุณพระเยซูเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้ ขอให้พระคุณความรักพระเมตตาสันติสุขความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่ท่ามกลางพี่น้องที่รักทั้งหลาย ขอให้พระคำของพระองค์ เป็นพระแสงดาบนะครับแห่งพระวิญญาณ แล้วก็เป็นดั่งตะเกียงเป็นโคมส่องย่างเท้าท่ามกลางยุคที่มืดมิด เป็นพระแสงดาบทำให้ศัตรูนั้น นะครับกระเจิดกระเจิงนะครับศัตรูของพระเจ้านั้น หนีไป7ทาง นะครับ ใน พระคำในเช้าวันนี้นะฮะในโรมบทที่8ข้อที่13ถึง16ได้บอกว่าเพราะว่าถ้าท่านดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังแล้ว ท่านจะต้องตายแต่ถ้าท่านดำเนินตาม พระวิญญาณท่านทำลายกิจการของร่างกาย ท่านก็ดำรงชีวิตได้ เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงนำใครคนนั้นก็เป็นบุตรของพระเจ้า เพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้นจะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาสซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีกแต่พระวิญญาณ จะทำให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าโดยพระวิญญาณนั้นเราจึงเรียกร้องพระเจ้าว่าอับบาหรือว่าพ่อพระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกันกับจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เอเมนครับขอบพระคุณพระเจ้า ซึ่งในโรมบทที่8นะก็คือการปลดปล่อยให้เป็นไทนะครับ ซึ่งถ้าเราอ่านทั้งหมดนะเราก็จะได้เห็นในการปลดปล่อยและการเข้าความเข้าใจในการปลดปล่อยให้เป็นไท แต่คริสเตียนหลายคนนะไม่ได้รับการปลดปล่อย เพราะว่าหลายคนก็ ไม่มีการปฏิบัติ ตามที่ อัครทูตเปาโลได้เปิดเผยนะครับหลายคนก็ได้รับการปลดปล่อยนะครับแต่ดังนั้นเองนะครับ ในโรมบทที่8เรื่องแรกนะก็คือเราต้องทำก็คือในด้านหนึ่งก็คือ เราต้องดำเนินตาม วิญญาณ นะครับดำเนินชีวิตตามวิญญาณ ชีวิตฝ่ายวิญญาณ นะครับ นี่คือการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ก็คือในด้านหนึ่ง ซึ่งเราทั้งหลาย เมื่อวานนี้ก็ได้อธิบายถึงการ ชีวิตทางภายในนะครับ ก็เคยมี สวิตช์เปิดนะครับถ้าเราเปิด นะครับเหมือนลมหายใจของเราถ้าเราเปิด นะครับต้อนรับ นะครับ ลมหายใจเราไม่มีการปิดไว้ไม่มีอะไรปิดไว้ ก็จะมีการ เติมเต็มเข้าไปใช่ไหม นะครับให้เรามีชีวิต เมื่อเราเปิดชีวิตพระวิญญาณก็คือเป็นที่ให้มีชีวิตใช่ไหมเนื้อหนังไม่มีประโยชน์แต่ถ้อยคำซึ่งพระองค์ทรงกล่าวนั้นก็คือวิญญาณก็คือชีวิตนี่คือสิ่งที่อัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้ดังนั้นเองเราเปิดสวิตช์ <coughs> ต่อกฎพระวิญญาณนี้ นะครับได้โดยการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ นะครับเรื่องนี้ได้ด้านเนี้ย ทำให้เราคิด นะครับและก็ต้องใคร่ครวญนะ ในเรื่องนี้นะครับในการที่ก็คือประหารการประพฤติซึ่งในข้อที่5เนี่ย นะครับได้พูดถึงการประหารการประพฤติ นะครับที่ต้องตาย นะครับและถ้าต่อมาอ่านไปอีกข้อ13เนี่ย นะครับก็เป็นการที่ นำพาโดยพระวิญญาณของพระเจ้า ถ้าเราพิจารณาในทัศนะฝ่ายธรรมชาติของเราฮะเรามักจะคิดว่า นะฮะข้อพระคัมภีร์เนี่ย เกี่ยวกับการนำพาฝ่ายวิญญาณแท้จริงแล้วนะข้อนี้ ไม่ได้กล่าวถึงการนำพาฝ่ายวิญญาณนะ แต่กล่าวถึงการที่เราทั้งหลาย ได้รับการนำพา ในข้อนี้ไม่ได้กล่าวว่าทุกคน ที่พระวิญญาณนำพาใช่ไหมแต่ว่านี่ไม่ใช่ การที่พระวิญญาณ ทรงนำพา นะครับแต่ว่าเป็นการที่เราทั้งหลายได้รับการนำพาจากพระวิญญาณ ดังนั้นเองในข้อ15นะครับก็คือ เป็นเรื่องที่สำคัญ ได้ให้เราเห็นถึงการร้องเรียกใช่ไหมในข้อ15ได้บอกว่า ถ้าท่านร้องเรียกอับบาหรือพระบิดาเนี่ยนะครับการร้องเรียก นะครับ ได้บอกว่าไงโดยพระวิญญาณนั้น เราจึงร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา พระบิดานะครับ พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกันกับจิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า นี่ก็คือสิ่งที่เป็นการเปิดสวิตช์ นะครับในด้านฝ่ายวิญญาณ เราก็บอกว่าโอ้ พระบิดาอับบาพระบิดานะ หรือว่า เป็นการใกล้ชิดสนิทสนมนะครับกับพระเจ้าสิ่งที่อัครทูตเปาโลได้พูดตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นการร้องเรียก เป็นการร้องเรียกที่ไม่ขมขื่นนะเหมือนเราเรียกพ่อเนี่ยฮะ นะครับในฐานะเราเป็นบุตรของพระเจ้าเราก็สามารถเรียกพ่อใช่ไหม นะเรียกพระบิดาในสวรรค์ใช่ไหมแต่ว่าในการร้องเรียกเนี่ยเป็นการร้องเรียกที่มีความชื่นบานในพระเจ้ามีความสนิทสนมเพราะว่าอับบาพระบิดาเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือแปลว่า ป้าป้าใช่ไหมป้าป้า daddy นะครับป้าป้าของข้าพเจ้า นะฮะเป็นการใกล้ชิดสนิทสนม นะครับนี่คือเราทั้งหลายต้องเรียนรู้ตรงนี้นะฮะ เพราะว่า เราเห็นใช่ไหมพระสัญญาเดิม ในสดุดีใช่ไหมกษัตริย์ดาวิด หลายครั้งที่ท่านตกอยู่ในสถานการณ์ที่กระวนกระวาย ลำบาก ท่านได้ร้องพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าร้อง นะเคล็ดลับของกษัตริย์ดาวิดก็คือข้าพเจ้าร้อง เรียกพระบิดาจากส่วนลึก นะครับจากส่วนลึกภายในของข้าพเจ้า นะครับนี่คือการที่มีความทุกข์ใจ นะครับ อาจจะยังไม่เกิดขึ้นแต่เราก็สามารถที่สนิทสนมกับพระองค์ได้นะคริสเตียนทุกวันนี้ก็ เหมือนกับ นะครับมีเสียงเงียบนะครับหลายคนก็มีเสียงเงียบ ก็เผชิญกับปัญหาก็ หลายครั้งก็บางครั้งก็คิดว่า ข้างหน้าเป็นอย่างไรมาก่อน จะเผชิญอย่างไรแต่ลืมร้องเรียกอับราพระบิดา นะครับ นี่คือเราอาจจะอยู่ในความมืดหรือเปล่า หรือว่าเรา จะร้องเรียก เราจะอ่อนแอหรือเปล่า เราไร้ซึ่งกำลังหรือเปล่ากษัตริย์ดาวิดก็คือสถานการณ์แบบนี้ท่านทำยังไงฮะ คือถ้าเราจะคิดว่าเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆเนี่ย เราจะบอกว่าเราจะเผชิญอย่างไรเรามีเหตุผลมากมาย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรฮะแต่ถ้าเราร้องเรียกนะครับอับราพระบิดาเหมือนกับ กษัตริย์ดาวิดได้ร้องเรียกจากส่วนลึกภายในของท่าน นะครับจากก้นบึ้งในบ่อเลยฮะบางฉบับได้แปลอย่างนั้นนะเมื่อข้อ16เนี่ยก็ได้ให้เรามองเห็นข้อสุดท้ายเนี่ยแต่ว่าพระวิญญาณนั้นทรงเป็นพยานร่วมกับ จิตวิญญาณของเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า นะครับ นี่คือ <coughs> ชี้ถึงพระวิญญาณของพระเจ้าเนี่ย <coughs> ได้เป็นพยานไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อจิตวิญญาณของเราเนี่ย นะครับเป็นพยาน พระวิญญาณซึ่งเป็นพยานร่วมกันกับ วิญญาณจิตของเราเนี่ย นะครับอีกอย่างหนึ่งด้านหนึ่งถ้าเรา นึกตรงนี้นะฮะ ถ้าวิญญาณนะครับของเราเนี่ย นะครับ ได้เป็นพยาน พระวิญญาณนั้นก็ คือถ้าวันนี้เรา ไม่มี วิญญาณที่เป็นพยานนะครับฝ่ายพระองค์ นะครับพระวิญญาณก็ไม่เป็นพยาน ก็ไม่มีการเริ่มต้นนะครับดังนั้นเองเราต้องเริ่มต้นก่อน นะครับจุดเริ่มต้นตรงนี้ ก็คือการร้องเรียก นะครับเมื่อเราร้องเรียกเปิดปาก เหมือนกันกับกษัตริย์ดาวิดใช่ไหม นี่คือคำเผยของอัครทูตเปาโล ได้เปิดเผยว่า พ่อใช่ไหมอับบราพระบิดานะครับคือพระวิญญาณนั้นก็เป็นพยานร่วมกันกับวิญญาณจิตหรือจิตวิญญาณของเรานะครับว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า นะครับนี่คือการตอบสนอง นะครับโดยที่ เป็นจุดที่ เราเปิดปากร้องเรียกหาพระองค์เป็นจุดเริ่มต้นก่อนวิญญาณก็ต้อง มีการ ริเริ่มภายในของเรานะครับมีการริเริ่ม ที่จะ เป็นพยานอยู่แล้วนะครับภายในของเราก็คือ วิญญาณของพระเจ้าก็เป็นพยาน นะครับ ในต่อมาข้อ23เนี่ย ถัดไปก็กล่าวถึงว่า เราต้องคร่ำครวญใช่ไหมคร่ำครวญนะในบทที่8เนี่ยเราเห็นเคล็ดลับนะครับก็คือคร่ำครวญก็เหมือนเปิดสวิตช์ นะครับคร่ำครวญเราต้องเรียนรู้นะเรื่องการคร่ำครวญก็คืออธิษฐาน นะครับเราต้องดำเนินชีวิตในการอธิษฐานอยู่เสมอใช่ไหมนะครับ คิดในสิ่งของซึ่งเป็นฝ่ายวิญญาณ เพื่ออะไรฮะประหารการประพฤติที่ต้องตายทาง เนื้อหนังทางภายนอกนะครับเมื่อเราดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณ การประพฤติทางกายเนี่ยนะครับที่ตกต่ำล้มเหลวเนี่ยก็ได้รับการนำพา นะครับแล้วเราก็ ร้องเรียกพระองค์ แล้วก็เป็นพยาน สุดท้ายการคร่ำครวญตรงนี้ นะครับก็เป็นการที่ <coughs> เหมือนกับเราฝึกฝน เอ็กซ์ไซส์ฝ่ายวิญญาณนะครับถ้าเรามี การร้องเนี่ยบางครั้ง มีการรบกวนคนอื่น <coughs> เราก็ปิดประตูใช่ไหมร้องเรียกอธิษฐานนะครับ ในที่ไม่รบกวนคน ถ้าเรามี ปัญหาความทุกข์ใจความหวาดกลัวหรือความ วิตกกังวลหรือสิ่งต่างๆที่ปัญหาที่ยัง ไม่เข้ามาแต่ว่าเรากังวลไว้แล้วแต่เราร้องเรียกนะเราก็ เป็นการเปิดสวิตช์ฝ่ายวิญญาณ นะครับ คือเราอ้าปากนะฮะ สิ่งที่พระคำได้เปิดเผยนะครับโรมบทที่8อัครทูตเปาโลเปิดเผย นะครับเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดร้องเรียกพระองค์ร้องเรียกพระบิดาจากส่วนลึกภายใน แต่พระวิญญาณเนี่ยก็ทรงทำให้ ฐานะ บุตรของพระเจ้าโดยพระวิญญาณนั้นเราจึงร้องเรียก พระเจ้าว่าอับบา นี่คือสิ่งที่อัครทูตเป็นแบบอย่างนะ ในการ ที่พระวิญญาณนั้นนะครับที่อยู่ภายใน นะครับแล้วก็มีการตอบรับนะครับการที่ ร้องเรียกนะเพื่อได้รับการปลดปล่อย นะครับเพื่อได้รับ การช่วยให้ชุ่มโชกถูกเทให้ชุ่มโชก โดย พระพักตร์ของพระเจ้านะครับ คือแสงแห่งพระพักตร์ของพระเจ้าก็จะชุ่มโชกไปทั้งตัว นะครับในเวลาที่เราคร่ำครวญ นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่เราเฝ้าหวังอย่างแรงกล้านะครับในร่างกายที่ต้องได้รับการไถ่ นะครับสรรพสิ่งทั้งหลายคร่ำครวญคอยท่า นะครับ ที่เราทั้งหลายจะได้รับการไถ่จากร่างกายภายนอกที่ตกต่ำ ทันทีถ้าเราวันนี้ตระหนักในเรื่องนี้นะ เราก็จะมี เรียกว่า ร่างกายที่ บางครั้งก็อาจจะ ทำในสิ่งที่ ต่างๆที่ ไม่สามารถทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้แต่ว่าเราเองนะครับเรารู้ว่าร่างกายเนี่ย นะครับ มันคร่ำครวญนะครับ เราอยู่ในสถานการณ์แห่งการคร่ำครวญ นะครับที่จะเฝ้าหวังในการได้รับการไถ่สรรพสิ่งคร่ำครวญคอยท่านะครับให้ บุตรทั้งหลายของพระเจ้านะมีการ เปลี่ยนแปลงไปตามอย่างพระฉายา นะครับเป็นการปรากฏ นะครับพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ทูตเปาโลก็ได้เปิดเผยเหมือนกันนะเราเองไม่ว่าจะทำสิ่งใดนะครับก็ทำเพื่อช่วยร่างกายของเรา ร่างกายของเรา จำเป็นจะต้องได้รับการ ไถ่ นะครับโดยการที่ เราเชื่อมั่นในพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าได้บอกว่าไงข้าพเจ้า พูดเพราะข้าพเจ้าเชื่อใช่ไหม นะครับ ที่พูดออกไปก็คือเราเชื่อ เหมือนกับนายร้อยนะครับเชื่อว่าพระเจ้าพระเยซูเจ้าจะรักษา นะครับทั้งที่พระองค์ไม่ต้องไปขอให้พระองค์ทรงตรัส นะแต่ข้าพเจ้าพูดเพราะว่าข้าพเจ้าเชื่อนี้คือคำพูดที่อัครทูตเปาโล ได้ถ่ายทอดว่าเราวันนี้ถ้าเราเชื่อมั่นในพระคำของพระองค์ พระองค์ให้เรา ร้องเรียกให้เราเปิดปากนะครับอธิษฐานคร่ำครวญนะครับอยู่เสมอนะครับเพราะว่า เราทั้งหลายเนี่ย เห็นว่าพระองค์เนี่ย เป็นพระเยซูเจ้าเป็นดั่งผลสุกงอมรุ่นแรกใช่ไหมก็คือ เป็น เป็น บุตรหัวปีก็คือผลสุกงอมรุ่นแรก นะครับแล้วพระองค์ก็เป็นส่วนที่เข้มแข็งที่สุดและเราทั้งหลายเนี่ย เมื่อเราทั้งหลาย กลายเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยผ่านพระเยซูเจ้าเนี่ย เราก็สามารถเรียกพระบิดาอย่างสนิทสนมว่าอับบรา นะครับนี่คือสิ่งที่ เรา นะครับจำเป็นจะต้องมองเห็นและเข้าใจนะครับเพราะเราสามารถคร่ำครวญทูลขอในฐานะที่ เราทั้งหลายจะมีความครบสมบูรณ์นะครับในกายที่จะได้รับการไถ่ นะครับในเมื่อพระองค์เสด็จกลับมานะครับกายที่ต้องตายนั้นนะบางคนก็มีชีวิตอยู่ในขณะที่พระองค์ทรง กลับมา และกายที่ต้องตายนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ นะครับนี่คือสิ่งที่ฐานะแห่งบุตรก็คือร่างกายของเราก็ได้รับการไถ่แต่วันนี้ร่างกายของเรานะครับก็กำลังคร่ำครวญในการคร่ำครวญอยู่นั้น เราก็มีพระองค์ผู้ทูลขอแทนเรา นะครับก็คือพระเยซูเจ้าซึ่งนั่งอยู่ในสวรรค์นะครับ ซึ่งในที่ประทับของพระองค์อันนี้พระวิญญาณก็ทูลขอแทนและอธิษฐานเพื่อเรา นะครับ และเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เราถูกถอดแบบตามอย่างพระฉายาของพระคริสต์พระบุตรหัวปีของพระเจ้านะในข้อที่28ถึง29ถ้าดูในโรมนะโรมบทที่8เราจะเห็นชัดเจน นะครับว่า พระบุตรหัวปีนะครับ ที่เราทั้งหลายมีพระคริสต์ นะครับ จะได้ถอดแบบตามอย่างพระฉายาของพระองค์เนี่ย ก็คือวันนี้ เราจำเป็นจะต้องเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ นะครับแล้วก็มีชีวิต นะครับ ในส่วน ของพระองค์นะครับส่วนหนึ่งสันติสุขส่วนหนึ่งชีวิตนิรันดร์ส่วนต่างๆที่เราคร่ำครวญที่เราอธิษฐาน นะครับและเราก็ดำเนินชีวิตในฝ่ายพระวิญญาณนะครับแล้วก็มีชีวิตฝ่ายวิญญาณเราร้องเรียกอับบาพระบิดาเราได้รับการปลดปล่อยจากส่วนลึกภายในของเราเหมือนกษัตริย์ดาวิดใช่ไหมนะครับซึ่งภายในของเราเนี่ยร้องเรียก นะครับถ้าเรากลัวรบกวนคนอื่นเราก็ร้องอยู่ในรถก็ได้ฮะ นะครับใครไม่มีรถก็ร้องอับบาพระบิดา นะครับภาคปฏิบัติตรงนี้ ก็ อัครทูตเปาโลก็ร้องนะครับใน ข้อสุดท้ายตรงนี้นะครับนะโดยพระวิญญาณนั้นจึงร้อง เรียกพระเจ้าว่าอับบราพระวิญญาณก็ คร่ำครวญ นะครับให้เราทั้งหลาย ร้องเรียกหาพระองค์นะครับ นี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายจะเผชิญกับสิ่งไหนก็ตามนะครับเราก็สามารถร้องเรียก อับบราพระบิดาเป็นการใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้านะครับขอพระเจ้าช่วยเราเราทั้งหลายร่วมใจอธิษฐานพระบิดาเจ้าผู้ทรงพระคุณขอพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาที่พระองค์ทรงประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เราทั้งหลายและพระองค์ทรงประทานพระบิดาผู้ทรง เปี่ยมล้นในพระกรุณา ที่ทำให้เราทั้งหลายได้รับการฉายส่องในพระคำของพระองค์ เราทั้งหลายมีจุดยืนเราทั้งหลายมี การได้รับสง่าราศีร่วมกันกับพระบุตรนั้นเพื่อเราทั้งหลายเป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้านั้นที่มีการครอบครองของพระองค์ขอพระโลหิตของพระองค์ชำระเราทั้งหลายให้บริสุทธิ์ให้เราทั้งหลาย จนกระทั่งเราทั้งหลายต่อกิ่งกับพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากพระองค์แล้วเราก็ทำสิ่งใดไม่ได้เลยขอพระวิญญาณนั้นทำให้เราทั้งหลายมีชีวิตทำให้เราทั้งหลายได้ยินเสียงตรัสของพระเจ้า เพราะว่าพระคำได้เป็นที่ให้มีชีวิต เนื้อหนังไม่มีประโยชน์อันใดถ้อยคำที่พระองค์ทรงกล่าวกับเรานั้นก็คือวิญญาณก็คือชีวิต และชีวิตของเราทั้งหลายก็มีพระคำของพระเจ้าเติมเต็มซาบซ่านเต็มล้น จนกระทั่ง ดูดซับพระองค์ในทุกเวลา ขอพระองค์ได้โปรดทรงเยี่ยมเยียนเติมเต็มนำพาอวยพรเราตลอดวันตลอดคืนตลอดเดือนปีตลอดไปจึงอธิษฐานขอการอวยพรธรรมิกชนวิสุทธิชนทั้งหลายในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน
ข้าจะทำตามไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่างเพราะข้ารักพระองค์ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกลมหายใจ ข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล พร้อมทำทุกอย่างเพราะข้ารักพระองค์ ขอมอบชีวิตเพื่อรับใช้ทุกข้าจะทำตาม ไม่ว่าเป็นเรื่องใด ขอทรงนำไป เมตตาให้ข้าเกิดผล